ครับ ไม่น่าเชื่อครับ ผมตื่นมา มาตีสี่ เพราะ สุดยา กันเอง คงรู้จัก วันนี้เช้ามาก อากาศดี เย็นๆสักหน่อย ก็ ไออุ่นดี แล้วก็ผม รู้สึกดีใจมาก ที่ ดูครับ เขานอน ตอนนี้ แม่ครัวไปจ่ายตลาด เราก็ ไม่มีอะไรมาก ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ